เฮ้ยทำไมฮันนี่ไม่ตอบพี่หมีเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าฮันนี่ไม่มีเน็ตเฮ้ยหรือว่าฮันนี่ไม่มีสัญญาณ
หรือฮันนี่ไม่มีใจ
สีปม ใช่โบเนี่ย
หมอแปนเองหมอแปนแม่นมวก
แม่นจริงอ่ะ
เขาไม่ตอบแชทใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยใช่
พอตอบก็ตอบห้วนๆ
เฮ้ยแม่นจริงด้วยพี่หมีเจ็บซีดเฮ้ยโอ้โห ดูดิผมพิมพ์ไปอะฮันนี่ทำอะไรอยู่คิดถึงจังกินข้าวด้วยนะ พรุ่งนี้วันครบรอบของเราด้วยแหละไปกินข้าวด้วยกันไหมเดี๋ยวพี่หมีจองให้
ดูก่อน
เฮ้ยเห็นไหมหมอเขาหมดใจอะหมอ
เป็นเพราะสีไม่มงคล อยากสมหวังเรื่องความรักต้องสีครีมและต้องเป็นสีครีมของนี่เลยไอศครีมเนสเล่นมหมีน้ำผึ้งแท่งนี้เติมความหวานให้กับความรักด้วยนมหมีน้ำผึ้งเอาไปเลย
อร่อยมากเฮ้ยแป๊บนึงนะหมอ
Y2K ไปเลย
ฮันนี่ดูนี่ดิพี่หมีมีของอร่อยจะอวดด้วย
วิโอ้ยรัวเลยอะพี่หมี
ฮันนี่
พี่หมี
ฮันนี่
พี่หมีพี่หมีพี่หมี
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่
นี่พี่หมีบอกฮันนี่ด้วยนะว่าแท่งเนี้ยเขามีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยนะ
หุยอร่อยได้สุขภาพพี่หมีฮันนี่เข้ากันสุดๆเหมือนไอศครีมเนสเล่นมหมีน้ำผึ้งนี่เลย อร่อยมากสมหวังกับความรักสุดๆขอบคุณมากนะหมอขอหอมแก้มทีดิหมอ
จะดีเหรอหมี
หมอผมมีแฟนแล้วฮันนี่
ปกติเข้าฟิตเนสป่ะเนี่ย
เข้าครับหมอ
โอ้ยเรารักนายวะ
หมออย่าตีแรงดิ
ทำไมอ่ะ
หมีเจ็บซีดหมีเจ็บซีด